อืม อืม เออ กัดอีหยัง กัดเฮ็ดหยัง แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ เฮ้ย เบิ่งเพิ่นพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอา มันสิถืกตาแม่กะบาดนี่ล่ะ เจ้านี่ ฮะ อืม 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 เล่นกล้องอยู่ผู้เดียวก็เป็น เออ <laughs> ซ่อนคือใหญ่แท้ ฮะ ซ่อนคือใหญ่แท้ <laughs> ฮะ ซ่อนคือใหญ่แท้ซ่อนน่ะ ซ่อนเจ้าคือใหญ่แท้ เอาเข้าปากหลุมบ่ได้อย่าเฮ็ด เออ เอาตุ๊กตาให้พี่น้องดูหน่อยดิ อ่า อ่า ทำยังไง ทำยังไง ทำยังไงให้ลืมตา ทำยังไง ทำยังไงให้ลืมตา ฮะ เอามาไง อะไรคะ ฮะ เออ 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 เอา โอ้ย ซ่อนจะเป็นไง ซ่อนแมคโครผู้ใด <laughs> แซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ เออ กินแซ่บขนาด โอ้ย อีอ้วนเลย จะแม่นมึงลุกยาก เอา เออ เอา อืม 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 มันพูน่ะ อืม แซ่บ กินหยัง แซ่บบ่ กินหยัง แซ่บบ่ เออ เอา เอา แซ่บบ่ กินหยัง แซ่บบ่ เออ แซ่บบ่ แซ่บบ่ กินหยัง โอ้ย น่ะ อ่า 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 อืม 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 เออ หมดอ่ะ อืม แซ่บหลาย <laughs> เออ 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 แซ่บ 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 เออ เออ พู้นน่ะ เต้นนะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ เออ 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 เล่นกล้องอยู่ผู้เดียวก็เป็น เออ คัก อืมเอาเข้าไป อย่า อย่าทำที่ลูก อ้ายอย่าไปอมมันนั้นน่ะ อย่าไปอม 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 อ่ะสวัสดีพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะ น้องไอรินไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊าย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบาย ส่งจูบด้วยค่ะ เออ เก่งมากค่ะ